ครับ กราบสวัสดี ช่วงเที่ยงๆของวันที่5 เมษายนพ.ศ. 2567กราบสวัสดี FC ทุกท่านที่เกียรติเข้ามารับชมคลิปของทางช่อง สำหรับคลิปนี้ก็มีงัวแม่ไทยลูกผสมบามันมาแบ่งพี่น้องไปเลี้ยงเป็นงัวราคาบ่แพงส่งฟรี200กิโลเมตรเก็บเงินปลายทางไกลกว่า200กิโลเมตรก็ส่งได้ครับพี่น้องครับ บ่หลายใหญ่ห้างผมสิเว้าหม่องขายเด้อครับพี่น้องครับเพราะว่าเว้าแพงไปก็บ่มีประโยชน์อิหยังเดี๋ยวผมสิอธิบายพ่อสังเกตให้ทราบโดยทั่วกันครับพี่น้องครับ เป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่สอง ลูกสาวอายุ4 เดือนบวกสิเข้า5 เดือนแม่ทับแล้วได้2 เดือนครับโตครับเอาไปรุ่นท้องเอาได้ครับบ่ได้ประกันท้องให้ผมขายให้ถือๆครับพี่น้องครับในราคา 16,000 บาทเด้อครับพี่น้องครับส่งฟรีให้200กิโลเมตรหรือไกลกว่านั้นหรือตามตกลงกัน ถ้ามันไกลกันน่าเกลียดพ่อแม่พี่น้องก็ต้องมีค่าน้ำมันเพิ่มนะครับพี่น้องครับ ถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาครับ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่บ้านหนองแปนตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ นี่ครับตัวลูกเพิ่นก็ที่ มีหูบินหน่อยหนึ่ง มากันหูลูกเพิ่นได้หน่อยนะครับพี่น้องครับเห็นจะชัดไม่มองเม็ด เห็นว่าแมงสิใจลูกเกินโตด้วยนะครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกโบดครบเครื่องครับ แม่ก็บ่สูงหลายนะครับแม่115บวกไปหา120ผู้ใดมาความสูงก็ต้องไปซื้อบามันลูกกระทบไทยใหญ่ด้วยครับพี่น้องครับอันนี้ก็เป็นแม่ไทยเนาะครับลูกเป็นลูกผสมบามันครับพี่น้องครับ นี่ครับเมืองชัดๆครับพี่น้องครับคุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับพี่น้องครับแชร์16,000 บาทนะครับพี่น้องครับ ส่งฟรีหอดบ้านหอดซองกะจ้องเก็บเงินครับ นี่ตัวลูกสาวเพิ่นเห็นหมูเรียนไปพุ่นครับ นี่ครับ ลูกทรงดีครับพี่น้องครับลูกทรงดี นี่ครับตัวแม่กับผูกล่ามได้ครับพี่น้องครับ เน้นเป็นทางโทรศัพท์ด้วยครับโทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ เห็นคลิปเราโทรมาเลยครับถ้าผมไม่ได้โทรกลับ โทษที่ครับแต่ผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับ ครับ แม่ลูกเมีย16,000 บาทด้วยครับพี่น้องครับกฎกติกาทั้งข้อกะ อย่าโทษเล่นโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจครับพี่น้องครับ มากิลีกับจองโทรมาสำหรับช่วงนี้จบไปแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ